สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเดิมครับศักดา channel ครับ วันนี้มา สายเลยนะครับ จะบ่ายโมงแล้วครับนะเพิ่งกลับจากทำงานนะครับ วันนี้ก็ มาที่ หน้าเรือนจำนะครับหมายหน้าเรือนจำ หมายนี้ก็เคยออกกันบ่อยๆอยู่นะครับเคยได้ ทำคลิปให้นาๆได้ชมอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ อากาศก็เริ่มแดดมีนะครับเมื่อพอหลังจากเมื่อเช้าเนี่ย ฝนลงหนักมากครับ ทีแรกตั้งใจไว้ว่าจะไปแก้มือที่ หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับซึ่งเลยไปตรงนี้นะครับ แต่ เนื่องจากว่าเมื่อเช้าฝนมันตกนะครับ ก็เลย มันแฉะนะครับมันแฉะฉะนั้นก็เรามาลงตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาตามล่าปลานิลไซส์โบโบกันตรงนี้นะครับซึ่งเคยได้อยู่นะครับ วันนี้เตรียมไว้แล้วครับ3คันนะ ก็ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวลงเบ็ดกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะช้านะครับเวลาก็จะบ่ายโมงแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะก็ อย่าลืมนะครับก่อนชมก็กด ติดตามครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ1ไลค์เท่ากับ1กำลังใจครับ อย่าลืมกระดิ่งด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับมา วันนี้ก็ เตรียมตัวกันเลยครับ นะฮะ วันนี้นะครับก็เหยื่อก็ยังเป็นของ1นาทีนะครับเสน่ห์ฟิชชิ่งแมนอยู่นะครับ นี่ครับเหลืออยู่ ประมาณโลนึงนะครับ หมดแล้วนะครับหมดแล้ว1นาทีหมดแล้วนะครับที่ นักเสน่ห์นะครับเสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับก็ แต่ไม่ต้องห่วงครับผลงานการันตีได้นะครับเสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับ ก็นานาท่านใดอยากจะ เอาไปใช้นะครับก็ ติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อไปทาง เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนโดยตรงก็ได้นะครับ นะ ส่วนน้ำเราก็ใช้น้ำที่นี่เลยครับนวดเนาะ ใช้น้ำหน้าหมายนะครับนวด ยวดเหยื่อกันเลย เดี๋ยวยอดเหยื่อกันก่อนนะครับนะ นวดเหยื่อเสร็จแล้วครับลงเบ็ดกันเลย ลงเรียบร้อยครับ ก็3 คันนะครับวันนี้3 คันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหมน้ำก็ไหลแรงพอสมควรนะครับน้ำ ถือว่าแรงเลยแหละครับวันนี้ แล้วดูสภาพสีน้ำก็เป็นขุ่นๆด้วยนะครับนะครับ น้ำก็ออกขุ่นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเอาละครับคันกลางเอาแล้วครับเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เริ่มมีปฏิกิริยาตอบโต้ มาครับมีตัวแต้มแรกครับ มาแล้วนี่ เป็นปลานิลนะครับปลานิลนี่ใส่ปลาเค็ม ประเดิมแล้วครับแต้มแรก เอาละทีนี้ โอเคครับนะเดี๋ยวไปเอากระชังก่อน <laughs> กระชังอยู่บนรถอยู่เลย ไม่นานครับตีแป๊บเดียวน้ำไหลค่อนข้างแรงนะครับวันนี้นะ มีไม่มีไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆคือ เราได้ลงเป็นพอ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นอีกมือหนึ่งนะครับที่ได้มาออกไม้เลยก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกซับทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ลายโบครับ แต่โบยังไม่มา เพิ่งจะตีไม้แรกนะครับ ก็มาแล้วหนึ่งแต้มเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน น้ำแดงเหมือนกับน้ำป่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า เขาลื้อผักตบชวาอยู่ตรงไหนนะครับมันไหลมานี่ ตรงนี้ตรงเทศบาลคลองด่านนะครับนะรับผิดชอบอยู่นะครับ เลยไปตรงนี้ก็เป็นเรือนจำนะครับเนี่ยที่เห็นปั้นจันอยู่ข้างหน้านี่ครับเป็นเรือนจำสมุทรปราการนะครับหลายท่านนะครับมาบ่อยอยู่ ลุ้นต่อ ครับพี่น้องผมมื้อนี้ ลงไปแล้วนะครับ3ขั้นแล้วก็มาแล้วแต้มหนึ่งนะครับที่เห็นนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่ชิวๆนะครับวันนี้ กับการออกหมายที่ หน้าเรือนจำนะครับก่อนถึงเรือนจำตรงนี้นะครับ เนี่ยเรือนจำอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยครับประมาณ500 เมตรนะครับในฤดูฝนอย่างนี้นะครับน้ำไหล เราก็ลุ้นกันไปว่ามีตัวแค่ไหนนะครับ แต่ที่เคยได้ก็คือมันมีไซส์โบโบอยู่นะครับ เราก็มาลุ้นกันดูนะครับ กับเบ็ดผมก็ลงไม่เกิน3คันนะครับเต็มที่3คันนะครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสครับ ขอให้ ได้ลงเป็นพอนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการติดตามรับชมนะครับกำลังใจ นะครับ เบิ้งแย่งกันละพี่น้องเนาะอยู่ไก่อยู่ไก่อยู่ไทยอยู่ลาวนะครับ เพราะว่าพี่น้องเป็นคนภาคใดนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานมาแล้วครับ นะครับก็ดูแลกันนะครับ โอ้ไม่ทันครับ ขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับที่ ได้ให้การติดตามรับชมแล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อ ความบันเทิงนะครับดูเพื่อความบันเทิง เราไม่มีดราม่ากันแล้วครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลานะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ หลากหลายนะครับหลากหลายโดยเฉพาะช่องผมเนี่ยหลากหลายนะครับ ทำเกี่ยวสุขภาพก็มีนะครับเพราะผมเป็นตัวแทนอยู่นะครับ ของดีจึงอยากจะบอกต่อนาๆพี่ๆนะครับ ที่ชมอยู่นะครับ ถ้า ในเรื่องราวของสุขภาพถ้าสุขภาพไม่ดีอยู่ไหนมันก็ลำบากแล้วครับ เนาะ พี่น้องเนาะสมุนไพรหมอเสงเด้อนะครับผมเป็น ตัวแทนอยู่นะครับก็ ทักผมมาได้นะครับสอบถามได้นะครับว่ามีปัญหาเรื่องใดนะครับเกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานไขมันนะครับ โรคตับโรคไตนะครับ พี่น้องที่กำลังฟอกไตหรือว่าหมอนัดฟอกไตนะครับมาฟังทางนี้ก่อนเด้อนะครับ มาปรึกษาผมได้ครับมียาดีให้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมุนไพรหมอเสงนะครับ ชื่อสมุนไพรก็จริงครับแต่คุณภาพสุดยอดนะครับ เราพูดเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวจะเป็นการ โฆษณาเกินจริงนะครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ ติดต่อมาครับ ครับวันนี้เพิ่งจะมีแต้มเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเงียบเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นๆแล้วว่าน้ำมันขุ่นนะครับดูสภาพหมายแล้วเนี่ยน้ำขุ่นนะฮะ ปลาก็เงียบอยู่นะครับ ซึ่งมองเห็นปลาไม่ลงหน้าดินนะครับปลามัน ลอยอยู่ข้างบนนะครับ ตีเหยื่อปั้นใหญ่หน่อยนะครับตอนนี้เรียกฝูงก่อนนะครับตีเหยื่อเรียกฝูงก่อน เดี๋ยวก็ลุ้นกัน เรียกได้ว่า ได้จับคันก็มีความสุขแล้วนะ ปลาอยู่ในน้ำครับเรามองไม่เห็นหรอก มันจะกินตอนไหนก็ เรื่องของมันครับ เรื่องของเราคือมีหน้าที่ตีลงไปให้มันกิน <laughs> อะไรเนี่ยดึงแรงเลย ดูครับดู แน่นอน เจ้าที่เขา ตัวบิ๊กเลย เยอะมากครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับซักเกอร์เนี่ย
กลางอยู่ไหม เอ้ย กลางนะครับ ยังมีอยู่ครับ วันนี้รู้สึกจะฝืดมากๆเลยนะครับ <laughs> ดึงแรงเลยโอ้โหโอ้โห เจ้าที่อีกหรือเปล่าเนี่ย เป็นแบบเนี้ย น่าจะเป็นเจ้าที่เขาอีกแล้วครับโอ้โหบิ๊กทั้งนั้นเลย ดูครับ
ครับนานาตอนนี้ บ่าย 3ตรงพอดีเป๊ะเลยนะครับ กับ หมายหน้าเรือนจำวันนี้นะครับ เป็นครั้งแรกครับที่ศักดา channel แห้วครับ <laughs> มีมาหนึ่งแต้มตั้งแต่แรกๆเลยนะครับนานานะครับ จากนั้นก็เป็นแต่ซักเกอร์นะครับซักเกอร์ขึ้นมาเพียบเลยนะครับเนี่ย ผมโยนไว้แถวนี้แหละครับนะ วันนี้โดนซักเกอร์ถล่มนะครับ มีตอดอยู่ครับแต่มันวัดไม่ติดนะครับก็หมดเวลาแล้วครับบ่าย 3แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีงานส่งครับวันนี้ <laughs> มีที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละครับ หนึ่งแต้มนะครับ ก็ต้องปล่อยเขาแหละครับเขาไม่มีเพื่อนนะฮะ ไม่เป็นไรครับกับหมายหน้าเรือนจำนะครับนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชมแล้วก็เป็นกำลังใจศักดา channel ด้วยการกดติดตามกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ1ไลค์เท่ากับ1กำลังใจนะครับ ถ้ากดกระดิ่งก็มันก็จะแจ้งเตือนนะครับกับคลิปใหม่ๆที่เด้งขึ้นมานะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะที่กำลังทำช่องก็เป็นกำลังใจสู้ๆไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ต้องเก็บของกลับ bye bye แล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับศักดา channel สวัสดีครับ